ประสิทธิภาพที่ทรงพลัง คุ้มค่าอย่างยิ่ง นี่คือ DJI โดรนเกษตร ที เจ็ดสิบ พี รุ่นใหม่ล่าสุด ระบบขับเคลื่อนที่ได้รับการอัปเกรดอย่างเต็มที่มาพร้อมกับใบพัดคาร์บอนไฟเบอร์ขนาด หกสิบสอง นิ้ว น้ำหนักบรรทุกสูงสุดเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบ กิโลกรัม ขยายความสามารถในการบรรทุกหนักด้วยพลังงานต่ำ การใช้พลังงานในการปฏิบัติงานลดลง ลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพ การควบคุมศัตรูพืชและโรคที่ทันท่วงทีต้องการโซลูชันทางอากาศที่มีประสิทธิภาพ ที เจ็ดสิบ พี มีน้ำหนักบรรทุกการพ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัม และหัวพ่นหมอกคู่ที่มีอัตราการไหลสูงสุด สามสิบ ลิตรต่อนาที เพื่อตอบสนองความต้องการการพ่นในปริมาณมาก หัวพ่นหมอกแบบระบายความร้อนด้วยน้ำที่เป็นอุปกรณ์เสริม สามารถให้อัตราการไหลสูงสุดถึง สี่สิบ ลิตรต่อนาทีสำหรับพุ่มไม้ผลที่หนาแน่น โครงสร้างมอเตอร์คู่แบบระบายความร้อนด้วยน้ำมีความทนทานและใช้งานได้ยาวนาน ละอองหมอกละเอียดถึง ห้าสิบ ไมครอน ทำให้การพ่นครอบคลุมทุกใบได้อย่างทั่วถึง การกระจายความต้องการความหลากหลาย ประสิทธิภาพและความแม่นยำ ที เจ็ดสิบ พี สามารถเปลี่ยนเป็นโหมดการหว่านได้อย่างรวดเร็ว น้ำหนักบรรทุกการกระจาย เจ็ดสิบ กิโลกรัม ร่วมกับ screw feeder รุ่นล่าสุด ให้การไหลสูงสุดถึง สี่ร้อย กิโลกรัมต่อนาที รองรับการกระจายความเร็วสูงที่ สิบสามจุดแปด เมตรต่อวินาทีในทุกสถานการณ์ เพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานโดยรวมขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ มอเตอร์ป้อนแรงบิดสูงช่วยให้การหว่านราบรื่นขึ้น มี screw feeder หลายประเภทที่เหมาะกับเมล็ดพันธุ์และปุ๋ยขนาดต่างๆ ทำให้การหว่านมีความแม่นยำสูง ที เจ็ดสิบ พี สามารถเปลี่ยนเป็นโซลูชันการขนส่งได้ ที เจ็ดสิบ พี สามารถปรับไปยังโหมดการยกได้อย่างราบรื่น และรองรับการขนส่งน้ำหนักบรรทุกได้ถึง หกสิบห้า กิโลกรัม ในขณะบิน เซ็นเซอร์แรงสามแกนจะปรับท่าทางอัตโนมัติ และลดการแกว่งของสินค้าเพื่อให้การขนส่งมีความเสถียร ที เจ็ดสิบ พี รองรับจุดโหลดและขนถ่ายบนมือถือ ด้วยรีโมทคอนโทรล ฟีเจอร์ เอ อาร์ จะแสดงตำแหน่งปลายทางแบบเรียลไทม์ ทำให้การขนส่งแบบธรรมดาเร็วขึ้นและง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังรองรับการบินอัตโนมัติให้การขนส่งที่สะดวกและมีประสิทธิภาพ มีการตรวจจับน้ำหนักเพื่อป้องกันการบรรทุกเกิน ง่ายต่อการคิดค่าบริการในกรณีรับจ้างขนส่ง เพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน ระบบ Trivision ร่วมกับ ไลด้า มิลลิมิเตอร์ ด้านหน้าและด้านหลัง ให้ ที เจ็ดสิบ พี มีความคล่องตัวที่ดีขึ้นในการตรวจจับและหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง ความปลอดภัยในการขึ้นและลงจอดมีความสำคัญเท่าเทียมกัน ก่อนขึ้นบิน ระบบจะตรวจจับความปลอดภัยของสิ่งแวดล้อมและสถานะล็อกแขนแบบเรียลไทม์ ในระหว่างทางกลับมา มันรองรับการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางหลายทิศทาง และระบุคนเดินเท้าและสิ่งกีดขวางอย่างชาญฉลาด ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ กล้อง เอฟ พี วี สีมองกลางคืน ที เจ็ดสิบ พี ใช้เทคโนโลยี gimbal เสมือนร่วมกับอัลกอริทึมการรักษาเสถียรภาพทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้ภาพที่ราบรื่นขึ้น กล้อง เอฟ พี วี รองรับโหมดมองกลางคืนให้รายละเอียดที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ติดตั้งไฟสูงและไฟต่ำ พร้อมไฟส่องลงด้านล่าง การลงจอดในเวลากลางคืนจึงปลอดภัยและมั่นใจได้ หากมีสิ่งกีดขวางที่ไม่คาดคิดปรากฏขึ้นระหว่างการปฏิบัติงาน ที เจ็ดสิบ พี จะตรวจจับอัตโนมัติและบันทึกไว้เพิ่มความปลอดภัยในทุกเที่ยวบิน การปฏิบัติงานในการฉีดพ่นทำให้ง่ายขึ้นเพียงสองขั้นตอน กำหนดขอบเขตของพื้นที่และเริ่มต้นด้วยการสัมผัสเพียงครั้งเดียว ใช้งานได้ง่ายทั้งนักบินมือใหม่และนักบินที่มีประสบการณ์ เพื่อให้การปฏิบัติงานในสวนผลไม้บนภูเขาปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที เจ็ดสิบ พี สามารถทำแผนที่อัตโนมัติเต็มรูปแบบ ระบุต้นไม้และสิ่งกีดขวาง และสร้างเส้นทางการบิน สาม ดี ที่แม่นยำ การจ่ายไฟเป็นสิ่งสำคัญสำหรับงานเกษตรกรรม การออกแบบแบตเตอรี่ที่ติดตั้งด้านหน้าช่วยลดการกัดกร่อนจากยาฆ่าแมลงและปุ๋ย มีการออกแบบล็อกด้านข้างคู่เพื่อการใส่และถอดที่ง่ายดายและตัวเชื่อมต่อกำลังสูงเพื่อเพิ่มความสามารถในการไหลของกระแสไฟ ด้วยการปรับปรุงการใช้พลังงาน รองรับแบตเตอรี่การบินอัจฉริยะ สอง ประเภท เพื่อตอบสนองความต้องการในการปฏิบัติงานที่แตกต่างกัน จับคู่กับเครื่องปั่นไฟ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ เพื่อการชาร์จที่รวดเร็วยิ่งขึ้น อีกหนึ่งทางเลือกเพิ่มเติม เครื่องชาร์จ สิบสอง กิโลวัตต์ เงียบ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ประหยัด และพกพาสะดวก ระบบส่งภาพ โอ โฟร์ ใหม่ล่าสุดมีความหน่วงต่ำ ความสามารถในการต้านทานการรบกวน และคุณภาพวิดีโอที่เสถียรและราบรื่น สำหรับสถานการณ์ที่มีสิ่งกีดขวางรบกวน โมดูล โอ โฟร์ Relay เป็นตัวช่วยในการขยายการส่งสัญญาณ ที่เป็นตัวเลือกช่วยในการส่งวิดีโอที่คงที่และออนไลน์ เพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน ความแม่นยำในการกำหนดตำแหน่งที่สูงขึ้น ช่วยให้การปฏิบัติการบินปลอดภัยยิ่งขึ้น จี อาร์ ที เค ทรี Agriculture Edition รุ่นล่าสุดมีฟังก์ชัน Plug and Play โดยไม่ต้องตั้งค่าพิกัด มอบการกำหนดตำแหน่งระดับเซนติเมตร ด้วยความแม่นยำที่สม่ำเสมอ นี่คือ DJI โดรนเกษตร ที เจ็ดสิบ พี All New ผู้เชี่ยวชาญด้านประสิทธิภาพของคุณ